พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงกีฬาหลายชนิด สามารถเป็นแบบอย่างที่ดี ทรงเอาพระทัยใส่ และทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นอเนกประการเกี่ยวกับการกีฬา อีกทั้งทรงเป็นนักกีฬาเรือใบของประเทศไทย ทรงร่วมการแข่งขันในฐานะนักกีฬาทีมชาติของการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่ พระองค์ทรงเข้าใจในเรื่องสปิริตนักกีฬา อันหมายถึง รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ซึ่งจะเป็นแนวทางที่ใช้ได้ทั้งในการแข่งขันกีฬาและการดำเนินชีวิต
คือในแบบอย่างของพระองค์ท่านนั้นนะครับ เราจะเห็นว่า ความสำเร็จชัยชนะต้องมาจากการฝึกซ้อมทุ่มเท มีสมาธิ และจดจ่อ แต่ละเรื่องจนกว่าจะประสบความสำเร็จ นะครับ ทรงเป็นต้นแบบของความอุตสาหะวิริยะในการอดทน จิตใจที่เป็นนักกีฬา พระองค์เป็นต้นแบบกีฬาของไทยนั้น นะครับ ถึงแม้ในขณะนี้พระองค์ไม่ได้ทรงกีฬา ท่านครองในหัวใจของคนไทยและนักกีฬาไทยครับ ทุกประเภทกีฬาครับ เมื่อได้รับรางวัล นักกีฬาจะชูพระบรมฉายาลักษณ์ที่เป็นขวัญกำลังใจ ก่อนการแข่งขัน และเมื่อประสบชัยชนะ เราจะชูพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านให้ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลก